DOCTEI Channel มาแล้วครับ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder.
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ เราเดินทางด้วยรถไฟ Limited Express เพื่อที่จะข้ามฟากจากเมืองนาราที่เราอยู่เมื่อวานนี้นะครับ พุ่งทะลุไปฝั่งตะวันออกเลยนะครับ พี่แม็กนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ่ายวิว วันนี้ฝนตกตอนเช้ามันก็เลยมีหมอกเนี่ยหมอกบนภูเขา นึกว่าอยู่น่าน ดูดิ ตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งสถานีนะครับ เราก็จะถึงสถานีชื่ออิซุซุคาวะ Station นะครับ จะเป็นจุดที่เราเอากระเป๋าเราไปเก็บในล็อกเกอร์ก่อน แล้วเราก็จะนั่งรถบัสเพื่อจะไปเที่ยวที่ตลาด แล้วก็ไปเดินเล่นที่วัดด้วยนะครับโอ้ยวันนี้ฝนตกเนี่ย พยากรณ์บอกว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหยุดพอดี เราก็หวังว่ามันจะหยุดทันทีที่เราไปถึงนะ
まもなく、五十鈴川、五十鈴川内宮前に到着します。お出口は。
ถึงแล้ว โอเค เราออกจากสถานีอิซุซุคาวะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มีล็อกเกอร์นะครับ พวกพี่หมอก็เอาของไปเก็บเรียบร้อย เมื่อกี้ก็แอบลำบากนิดนึง เพราะว่าเราเป็นแนวคีบตุ๊กตากันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีเหรียญร้อยเยน พอมาถึงสำหรับใครที่ไม่ได้แตกเหรียญแตกแบงค์มานะ มันจะมีตู้กดน้ำ เราก็ไปหยอดนะครับ เราเขาก็จะทอนมาเป็นเหรียญให้
ศูนย์เจ็ดนะครับ route ศูนย์เจ็ดสิบโมงห้าห้าในคูมาเอโอเค
รอบสิบห้าห้าใช่ไหมครับ
ใช่ route number ศูนย์เจ็ดสิบโมงห้าห้าเราจะไปไนคูมาเอ
ไนคุมาเอ
อ่านภาษาเกาหลีได้
เราอ่านภาษาเกาหลีกันนะครับ เราไม่อ่านภาษากันเยอะ
มันคือตลาดโอคาเกะโยโชโยโกโช
อ๋อเหยื่อกันตลาดนะครับ แบบว่า Demon Slayer โอ้ยคนอะไรเนี่ยเหยื่อกันตลาดกระป๋องการ์ตูน วันหลังอ่ะแบบไม่ต้องไปสนใจมันนะ รู้ไหมแบบมันกาแฟเฉยๆอ่ารถบัสของเรามาแล้วนะครับ ตรงเวลา ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับก็โปรยปลายโปรยปลายเนาะอืมเอ้ยเดี๋ยวขึ้นรถกันก่อน แรกที่เรามาเป็นตลาดนะครับ ตลาดเก่าแก่ นี้ก็มีหมดนะครับ คาเฟ่ ร้านกินข้าว ขายของ ของหวานอีกแล้วเยอะมาก น้ำตาลเคี่ยวนะ ทำเป็นรูปต่างๆได้
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder.
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านไซเดอร์นะครับ ของขึ้นชื่อของเมืองอิเซะเป็นไง
มีความหอมแบบผลไม้
เอาความตลกหนึ่งขวดกินกันสามคนเลย
มีความเค็ม
อร่อยไหม
อร่อยนะ
ๆซ่า
แต่อาจจะเค็มๆเหมือนเกลือแร่แบบ
อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เขาบอกต้องมาทานก็คือขนมโมจิไส้ถั่วแดงนะ ลองดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง ว้าวเขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับ อ๋อชิ้นไม่ใหญ่มาก ถึงว่ามันไม่แพง จะบอกว่ามันนุ่มมากนะครับ ใครมือหนักๆแบบพี่หมอจับลงไปนี่ก็คือมันจะยุบลงไปแล้วก็มันจะหลุดมือนะ อืมหวานหวานๆเย็นๆ แนะนำกำลังจะเดินทางไปที่ศาลเจ้าอิเซะ ก็อากาศวันนี้ดีหลังจากฝนหยุดในที่สุด เราซื้อร่มมาใช้กันไม่ถึง สิบห้า นาที ตอนนี้แดดออกแล้วอากาศเป็นไบโพล่านะ โอ้ฟ้าใสมากนะครับ
สวย
ของเราไม่ได้กันแดดนะครับ เป็นร่มแบบใสๆเอาไว้กันฝนอย่างเดียว ถ้าไปซื้อร่มอีกอันหนึ่งก็คง
ถือไม่ไหวแล้วครับแต่แรงที่
ความสำคัญของศาลเจ้า Ise Grand ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลย เขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ใครมาใครที่แบบชอบขอพรเนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ จะต้องมาไหว้ที่ศาลเจ้านี้นะ สงสัยจะได้ขอพร <laughs> ได้บนอีกแล้ว แล้วปีหน้าได้กลับมาเที่ยวใหม่อีกหรือเปล่าตรงนี้จะมีลำธารอยู่ แยกมาด้านขวานิดนึง วิวสวยมาก
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
โอ้ยอยากอยู่บ้านแบบนี้อ่ะคือไม่มีแดด
<laughs>
ทำการสักการะไหว้ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้ เขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอเลย <laughs> พี่แม็กเกือบโดนกินหัว <laughs> โอเค ในเมื่อเรามาศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะ เราก็ต้องมีการไปซื้อเครื่องรางของแข็ง เอ้ยไม่ใช่ เครื่องรางของขลัง เอาไว้พกติดตัวนะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคลของเราเนาะ ช่วงนี้ยิ่งมีคนมาลุงลังเยอะ ผีบ้าเยอะนะครับ เราจะซื้อไปกำจัดสิ่งชั่วร้ายให้หมดเลย ตรงนี้นะครับเป็นที่จำหน่ายเครื่องรางของขลัง จะเรียกว่าของขลังก็เกินไปอย่าว่าเป็นคนเล่นของนะ เครื่องรางเฉยๆแล้วกัน ได้มาแล้วนะครับ
ไม่
เครื่องรางของเรา โอเค นี่ครับ หนึ่งในชามที่พี่หมอตามหานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปกป้องจากพลังงานชั่วร้ายนะครับ ลุงลังพวกศัตรูศัตรูนะ มันจะได้ไปไกลๆเนาะ ไป ลักษณะของเครื่องรางของญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีรูปร่างเป็นรูปดาบ แล้วก็รูปร่างเป็นรูปกระจก ถ้าเป็นรูปดาบนี่เขาเรียกว่าชามนะครับ อันนี้สำหรับให้ตัวเราเอง ถ้าเป็นรูปกระจกเนี่ยเรียกว่าทาลิสมัน ซึ่งเขาเชื่อว่ามันสำหรับปกป้องหรือว่าสำหรับผลสำหรับบุคคลในครอบครัว Family Member ไง เฮ้อตอนนี้คือ unseen ของแท้นะครับ ดูสภาพทุกคนนะฮะ เงียบสงบมาก แล้วก็รถไฟรกร้างนะครับ ก็มีกันอยู่แค่นี้ ตั้งใจว่าจะไปดูหินคู่แต่งงาน ที่เป็นหินแบบสองอันเรียงกันอะแล้วก็มีเชือกผูกเนาะเหมือนคู่แต่งงานสมรส เรารอรถคันนี้ตั้งชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาแค่สถานีเดียว ความ unseen ความต่างจังหวัดของญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีฟูตามิโนอุระนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูหินคู่แต่งงานกันละ ต้องเดินกันต่อ แบบพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะ ได้ยินเสียงนกบินกลับรัง เสียงอีกงอีกา แกรกๆเลย ทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันบ้านนอกแค่ไหนนะครับ มีทั้งตู้ไปรษณีย์แล้วก็ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ที่นี่คือประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะแล้วก็ถ้าเราเดินไปทันเนี่ย เราจะได้เห็นวิวนี้นะครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ถ้าเราไปค่ำหน่อยก็จะเป็นวิวนี้นะ อยากดูวิวเนี้ยรีบเดิน Meoto Iwa หรือว่าหินคู่แต่งงานเป็นสถานที่ขึ้นชื่อ เรากำลังจะรีบเดินไปดูตรงนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้ว นี่คือหนทางที่เราเดินนะครับคนเมืองที่นี่เงียบมากเลยอ่ะ เงียบ ปิดบ้านนอนกันหมดแล้วนะครับ นี่คือชายหาดฝั่งตะวันออกของ ญี่ปุ่นเลยนะครับ ในโซนนี้ อ่าคาดว่าเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเห็นหินคู่แล้วนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกหินตาหินยายป่ะ แต่ว่าเราเดินเร็วนะ ก็ไม่ถึง สิบห้า นาทีครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีแค่นั้น ข้างหน้าเนี่ย ถึงแล้ว โชคดีมากนะครับ มาถึงปุ๊บ ถ่ายรูปปั๊บ แสงหมดแป๊บ แต่ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่ามันเป็น unseen จริงๆเลย แบบต้องมาไกลขนาดนี้ แล้วก็ได้เห็นก้อนหินที่เขาเอาเชือกมงคลมาเชื่อมกันนะครับ เปรียบเสมือนสามีภรรยาเจ้าบ่าวเจ้าสาวสินะ ไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าบ่าวนะ ก้อนเล็กก็คือเจ้าสาวนะครับ ผมว่ามันสงบนะ
We've been waiting for so long.
จบแล้วนะครับ One Day in Ise เดี๋ยวตอนนี้
We've been waiting for this time to begin.
ขอตัวกลับโรงแรมไปพักก่อนนะ
We ain't getting any older.
พ รุ่งนี้จะพาไปเที่ยวทะเลที่เมืองชิราฮาม่านะครับ
I kinda feel a little younger.
อย่าลืม Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับ